ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับปายอีกแล้วนะคะ ที่ Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ วันนี้ปายจะมารีวิว Mazda CX-3 รุ่น Base บวก หรือว่า Base Plus นั่นเองนะคะ ในราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะคะ เราจะมาดูเปรียบเทียบกับรุ่น Comfort นะคะ ในราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาซึ่ง สอง รุ่นนี้แตกต่างกันอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เราจะมาดูกันว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้างค่ะ มาดูกันเลย สำหรับด้านหน้านะคะของ Mazda รุ่น Base Plus คันนี้นะคะ ก็จะเอ่อเหมือนกับตัว Comfort เลยนะคะ ก็จะต่างกันตรงที่กล้องนะคะด้านหน้าที่มีในรุ่น Comfort นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ แต่ว่ารุ่น Base Plus คันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ก็จะมีพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะคะ พร้อมไฟ Daytime ส่วนด้านล่างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะให้ค่ะในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นเหมือนกันค่ะกับรุ่น Comfort ซึ่งเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ สีเงินแบบนี้นั่นเองค่ะ โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ Comfort นะคะ ก็จะมีออปชันเพิ่มเข้ามาก็คือระบบความปลอดภัยนะคะ iActive Sense สอง ระบบด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นเตือนจุดอับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลน แล้วก็เตือนจุดอับจุดบอดขณะถอยหลังนั่นเอง ก็คือ Rear Cross Traffic Alert นะคะ แล้วก็ตัว Blind Spot นั่นเองค่ะ สอง ระบบนะคะที่เพิ่มเข้ามา ส่วนเสานะคะ เอ บี ซี ของเรานะคะที่เราติดสติกเกอร์สีขาวแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นรถของลูกค้าของปายนั่นเองนะคะ ที่เตรียมตัวจะส่งมอบนะคะ ก็คือเราติดไว้เพื่อกันรอยขีดข่วนนะคะ ซึ่งตัววัสดุตรงนี้ของเรานะคะ จะเป็นเสา piano black ให้แล้วนะคะ ตั้งแต่รุ่น Base Plus ขึ้นมา ก็จะเหมือนกันในรุ่น Comfort เลยค่ะ เรามาดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะของ CX-3 รุ่น Base Plus คันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวโคมไฟ แอล อี ดี ให้แล้วนะคะ แล้วสิ่งที่ต่างกันนะคะจากรุ่น Comfort นะคะ ก็คือตัว Comfort จะมีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังให้ แล้วก็กล้องรอบคันให้นะคะ อย่างที่กล่าวไปนะคะ ส่วนตัว Base Plus คันนี้จะมีแค่กล้องถอยหลังให้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เปิดขึ้นมาก็จะเหมือนกันเลยกับตัว Comfort นะคะ ก็จะมี ล้อแม็กให้อุปกรณ์อะไรต่างๆให้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นยางรองพื้นนะคะ ที่แถมให้ลูกค้านะคะ ก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน โอเค อ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แตกต่างจากตัว Comfort นะคะ ก็คือตัว Base Plus คันนี้นะคะ จะไม่มีซันรูฟส่วนตัว Comfort จะมีซันรูฟให้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดูด้านในกันต่อเลยค่ะสำหรับคอนโซลนะคะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างของเรานะคะ ก็จะบุด้วยหนังสีเทาแบบนี้เย็บด้วยด้ายตะเข็บคู่สีเทานะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับตัว Comfort ก็คือ Comfort จะเป็นหนังนะคะคล้ายๆหนัง Alcantara นะคะ แล้วก็ตัดเย็บด้วยด้ายสีเทานะคะ ซึ่งก็จะให้ความหรูหราที่แตกต่างกัน แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็สวยในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ในพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว Cruise Control แล้ว ซึ่งก็ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลย ซึ่งจะให้ความสะดวกสบายเวลาเราขับทางไกลเนาะ สำหรับพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นหนังนะคะ หุ้มด้วยหนังสีดำเหมือนกันค่ะ ก็ให้ความแบบนุ่มนิ่มเวลาเราจับนะคะค่ะ แล้วก็มาในส่วนของเบาะตัวนี้เบาะของเขานะคะ ตัว Base Plus คันนี้ก็จะมาเป็นหนังสีดำแล้วนะคะ ตัดเย็บด้วยด้ายสีเทานะคะ เป็นตะเข็บคู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวหนังตัวนี้จะผสมผ้าสีเอ่อผ้าสีดำด้วยเป็นลายแบบนี้ แต่ว่าก็จะเป็นผ้าในส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แบบนี้นั่นเอง เกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ พร้อม manual หก speed เหมือนกันนะคะ พร้อมตัวหน้าจอก็จะเป็น เอ็ม แซด ดี Connect แล้วนะคะ พร้อมกับปุ่ม Center Commander ตรงนี้ที่สั่งการฟังก์ชันหน้าจอนะคะ ส่วนแอร์นะคะของเขาก็จะเป็นปรับ manual ค่ะ เหมือนกับตัว Comfort เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ สำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คันนี้ก็จะมีที่วางแขนให้ เหมือนกับรุ่น Comfort เลย แล้วก็ช่องวางแก้วให้ได้สองช่องนะคะ แบบนี้ แล้วตรงนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ก็คือมีช่องใส่เอกสารด้านหลังให้ทั้งหมดสองช่องเลย แล้วก็สำหรับตัว Airbag นะคะของคันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หกตำแหน่งด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าแล้วก็ตัวเบาะหน้า แล้วก็ม่านนะคะสองตำแหน่งค่ะ ก็คือรวมกันทั้งหมดหกตำแหน่งนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับปายนะคะก็คิดว่ารุ่น Base Plus คันนี้นะคะ ในราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาท ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แต่ท่านใดนะคะที่อยากได้ออปชันเพิ่มกว่านี้ ก็แนะนำเป็นตัว Comfort หรือว่า Pro Active ก็ได้ค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ Mazda PIJITPHET ขอนแก่น ซึ่งเป็นเพจหลักของ Mazda PIJITPHET ของเรานะคะ หรือว่าจะติดต่อมาที่ Mazda Lady ขอนแก่นนะคะเอ่อเป็นเพจพวกเราสี่สาวนะคะ หรือว่าจะลูกค้าจะ direct มาหาไปโดยตรงเลยก็คือเอ่อติดต่อมาได้ที่ Line พี เอ วาย สองเก้าหนึ่งสองสามแปด หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สาม สี่ แปด เจ็ด เจ็ด นั่นเองค่ะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะว่า Mazda CX-3 ตอนนี้หายากมากๆสำหรับใครที่สนใจก็ขอให้ รีบเข้ามาจับมาจองนะคะ แล้วก็โทรมาติดต่อเร็วๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ